สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 10 กันยายน 2566 นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเวลาบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมง 45นะครับเป็นต้นไปนะครับ จนกระทั่งถึงเวลามันหยุดนะ เพราะมันไม่ได้หยุดง่ายๆมันไม่เป๊ะนะ มันไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็ ไปสักเลยเวลาไปสัก3 นาทีนั่นแหละ อาจจะเป็นเพราะว่า เวลาของเขานาฬิกาของเขาอ่ะกับของเรามันอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยประมาณนี้สัก3 นาที4 นาทีประมาณนี้แหละระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยนะ เวลามันล่ำเหลื่อมกันเหลื่อมกันอะไรพวกนี้ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับแต่เข้าตัวรูดนะ สำหรับตัวเจาะนี่อดตลอดนะ อดตลอดนะครับบอกไว้ก่อนผิดตลอดว่างั้นเถอะพูดง่ายๆจับไม่เข้าสักทีต้องรูดเท่านั้นนะครับต้องใช้วิธีรูดนะ รูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่ง ประมาณนี้นะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ไปชมกันเลยครับคราวนี้เนาะ วันที่ 10 กันยายน 2566 นะครับลาวสตาร์นะครับ 678 นะครับเน้นที่ 7 กับ 8 นะ เน้นที่ 7 กับ 8 7 ฟันธงที่ 7 นะครับ 7997 7007 711 772 27 7337 8998 8008 811 882 28 8338 นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวิน 907123 นะครับ 907123 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับเด่นนะครับ แบบนี้ฟันธงที่ 7 นะ ส่วน 8ในตัวรอง 6 ก็เป็นตัวรองนะครับ 6 นะ ให้เกียร์รูดก็รูดที่ 7 เป็นหลักนะ8 รอง 6 พิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะครับ 7 กับ 8 นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ เวลาเอาจริงๆนะมันอาจจะเป็น6กับ7นะครับ ตัวเน้นมันไม่ค่อยจะมานะบอกไว้ก่อนนะเป็นการแก้เคล็ดเอานะ แก้เคล็ดเอานะครับเน้นตัวหนึ่งให้ไปเอาอีกตัวหนึ่งว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ มันจะไม่มาประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นเน้น7ต้องไปเอา8กับ6นะครับ โดยเฉพาะ6นะประมาณนี้แหละตัวนอกสายตามันชอบมานะครับก็จัดไปเลยตามนี้นะครับสไตล์ช่องนี้ตัวเน้นไม่มามาตัวรองนะครับประมาณนี้นะจัดไปนะครับประมาณนี้นะชนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ อย่าคุยนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ ให้เอาตัว ที่ไม่ได้เน้นนะครับมานี่ มันชอบมานะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้เนาะ สวัสดีครับ